น้ำมัน เอ่อล้น เนี่ยตรงเลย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 โค้งด้านหน้าไปนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นแม่น้ำกวง จะเป็นสะพานปูนข้ามแม่น้ำกวง น้ำมันเพิ่งล้นมาเมื่อคืนนี้เอง ด้านหน้าก็เชียงใหม่ เนี่ยแถวเนี้ยมันเป็นดินถมนะครับ แล้วด้านด้านหลังน้ำน้ำเอ่อท่วมนองนองไปหมด น้ำมันเอ่อเริ่มเริ่มเอ่อขึ้นมา น้ำเพิ่งมาเมื่อคืนนี้เองครับ ปกติผมจะวิ่งแถวนี้แล้วครับ วิ่งทุกเย็นตอนเย็น นี่น้ำมันเอ่อ เออล้นไปหมดละ ปกติถนนเส้นนี้ฝนตกหน่อยมันก็ท่วมนะฮะแต่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ท่วมเพราะฝนตกนะครับ ท่วมเพราะน้ำจากแม่น้ำกวง มันไหลล้นมา ผมเช้ามาเปิดประตูหน้าบ้านโอ้น้ำ เต็มถนนไปหมด เดี๋ยวช่วงเย็นนะผมจะเดินลองเดิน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 ไปไอ้ตรงแม่น้ำกวงดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆดู ช่วงนั้นมันจะลึกมาก ก็ ประมาณดูก็อยู่ประมาณหัวเข่าเพราะมันมันมันจะไหลเออท่วมข้ามถนนมาเลยนะตรงตรงจุดนั้นแหละครับ จุดนั้นแล้วก็ หลัง เอ่อหลังเต็นท์นี่ไปก็จะเป็นแม่น้ำแม่น้ำกวงใช่ไหมแล้วก็จะมีเต็นท์เนี่ยตรงเนี้ยหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านหมู่บ้านตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นหมู่บ้านต่ำกว่าถนน ก็ตอนนี้ก็คงจะครึ่งหลังคาไปแล้วฮะเพราะมี พวก มูลนิธิ กู้ภัยอะไรนะเข้าไปกางเต็นท์เป็นแถวเลยดักหน้าดักหลังเต็มไปหมด แล้วจุดเนี้ยจะเป็นจุดจุดต่ำสุด ของจังหวัดลำพูน นะครับ เนี่ยน้ำเริ่มเอ่อขึ้นมาครับ เพิ่งมาเมื่อคืนเองผมตื่นเช้ามาก็เจอละ ก็ช่วงช่วงนี้มันก็เป็นในนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะภาคเหนือ น้ำ น้ำไปถึงตรงนี้แล้วครับ ถ้าเลยไปก็เป็นสี่แยก สี่แยกนิคมอุตสาหกรรมลำพูน จะมีบิ๊กซีมีแมคโครอยู่ตรง แมคโครก็นี่ไงแมคโครเนี่ยนะอันนี้อันนี้แมคโคร เนี่ยอาคารเนี้ย แล้วก็ถัดไปตรงนี้ตึก ต้นไม้บังอยู่ตึกบังอยู่ก็เป็นบิ๊กซี นะครับ เนี่ยน้ำมาถึงนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นผมจะ ถ่ายคลิปให้ดูให้เพื่อนๆดูอีกอีกรอบหนึ่งครับว่าน้ำมันจะขึ้นหรือว่ามันทรงตัว มันจะท่วมอย่างเงี้ย ผมอยู่นี่มายี่สิบกว่าปี รู้สึกจะเจอสองครั้งละสองรอบละ ลักษณะน้ำจะท่วมแบบนี้นะครับ ในรอบยี่สิบปีมันก็จะท่วมครั้งหนึ่งจะท่วมเยอะอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นจุดที่ต่ำที่สุด ในตัวเมืองของจังหวัดลำพูน แถวนี้ก็ บ้านหนองเป็ดหมู่สี่ เนี่ยฮะบ้านหนองเป็ดหมู่สี่ จังหวัดลำพูน โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะ เดินไปทางโน้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดู แถวนู้นมันจะมีสวนอาหารอยู่นะตรงไอ้ใกล้ๆแม่น้ำกวงเลยทั่วหมดนะเมื่อเช้าผมเห็นอยู่ละเมื่อเช้าผมขับรถ ผ่านไป